ท้องฟ้ายามแลงงามงามพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดียามแลงเบิ่งท้องฟ้าพี่น้องสีสันสวยงาม เป็นจังไดพี่น้อง มานกันอยู่บ่จ้าส่วนเฮาน่ะตบมาม่าตามเคย ถึกแม่กิน พี่น้องโชคดีอยู่บ่น้อถูกหวยอยู่บ่น้อจ้า บ่ถึกเฮา ซื้อบ่ถึกเลยงวดนี้ จ้างพ่อน้องหลีดมาถางป่าให้มื้อนี้เรามา แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อดอกมื้อนี้กะ จักหน่อยก็ไปจักหน่อยแล้วก็มาหั้นเด้ตามอารมณ์เราเอ้า อ้าพี่น้องบอกกล้วยสุกเต็มนี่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 หากะเห็นเมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้สุกมื้อนี้สุกแล้วมื้อเช้าจังสิตัด สุกแล้วสุกก็สิสุกได้เลี่ยกันหลายเครือเด้อนี่ เก็บก่อนบวบนี่ บวบอันแซ่บบวบอันนี้ หอมหอม เป็นบวบธรรมดาบ่แม่นบวบพันธุ์หั้นนะ นี่สะอมเฮาเด้ในหลาย เฮากะปรุงใบใหม่ยอดมันมื้อน่ะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ นี่ มันยาวมาเก็บเอาเด้อบักถั่วนี่สู้เรา ก็เลยมาเก็บเอา นี่ยังมีบักถั่วนี่ บ่ได้เก็บอยู่ปลายนะพวกเอาบ่ถึง อันนี้ แต่ปีกายดอกมันในมันหล่นแล้วมันเกิดเองมัน เพราะมันแทกเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เด้เนาะ เออตัวนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์น่ากินใหญ่นะ มีสองหน่วย หักพันธุ์นั้นได้อยู่เก็บไว้อยู่ พอลุงดีก็มาเริ่มงานแล้วใส่น้อคนรอของข่อยน้อ อยู่กับเอื้อยได้มื้อนี้ ติดได้ นาซ่านั่น ติดอยู่กับน้องน้องเนยนั่นนางเป็นคนหาวๆเนาะ ก็ติดอยู่เนยก็บ่ติดปานใดทอเนยนาซ่า นาซ่าบัด ป้านีดแน่เพิ่นน่ะ แต่ว่ากะ คันเรื่องเต้นเรื่องหยังยกให้น้องเนย เป็นเต้นกระโดดอิหยังหาวคัก ใช่มาห้ามเลาะหยังลูก หมวกก็บ่ได้ใส่
เราบางอย่างยกใจใจ
อืม ใช่ลูก
ไปหนุกบ่
ไปใส่ ใส่พาแม่ไปเบิ่งบ่
พาแม่ไปเบิ่งแล้วย่างไปพาแม่ไปเบิ่งบ่
อ่ะสำบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุงแล้ว สบายดีป่าลุง
หัน หันมาดีๆหันมาดีๆแล้วสบายดีๆเก่ง ได้ปรุงใบใหม่เลย
ใส่ใส่ให้หน่อยให้หน่อยใส่ให้ลูกเลยใส่ ให้หน่อยเฮ็ดดีใส่ ทางไหนทางพี่ให้นกหน่อยพี่ พี่เจ๊ไข่นกตัวหนึ่ง
ใช่ มันมีหน่วยหนึ่งอืม มีไข่นกหน่วยหนึ่งนะมั้งครับ
เออ
มังนาวมาห้ามมานี่
เฮ้ยเห็ดเด้ ยังบอกทำหน่อยบักนาว
เห็นบ่มังนาวน่ะ
อืม
ปลูกกันได้เป็นเป็นหมากเลย
ถูเป็นหมากอยู่ป้ายแล้วอยู่ก็ยังมี อืมแล้วก็ไก่ป่าทำหน่อย อะไรเห็นยัง
อืมมาห้ามเห็นบ่
อืม
อืม
เปิดเลย
ไผแต่งตัวให้มังห้าม
อืม
เออเอื้อยนะชา ว่าดูเอื้อยนะชา ว่าดู
เออเห็ด
มังนาวว้าวมังนาวว่าสิ
บักนาวมาดู อ่ายังติดมันนำกินนี่
เขียด
ทำหน่อยอย่างก็ไปไปเขียดติด
เขียดหน่อย อืมนี่ไงปลาลุงเลย
อย่าไปเขียดสิครบเลย
เอาไปกับยายลูก
เขียดสิครบให้หน่อยเขียดสิครบอย่าไปอย่าไปเขียดสิครบเด้อเขียดสิครบเด้อ
เลาะอยู่ในนี่นะ
เขียดสิครบเด้อซื้อมากระชิ้นอยู่ให้หน่อย
ไปเบิ่งพ่อน้องหลีดทางป่า ห้ามบ่มากับยายเด้อ
มากระยังนะหน่อย รอแถวนี้นะ
นี่ฮะเอานี่ดอกไม้ในบ้านไปให้มันเกิด
หน่อยซื้อห้าดอกไม้ที่ห้าวัดเด้อ
เครือนี่ก็เป็นเนี่ย เป็นหมากใหม่ นี่นะต้นนี้นะงามกว่าหมู่
ถ้าหน่อยไม่ต้องมากระยาเลยไป
เป็นมะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้ริมหนองสระ
ไปหน่อยไป ยกน้องนะ
มืด
เดี๋ยวบอกเครือได้สิไปหวานเป็ดนะเนาะ
มืดฝนมาแต่ทางบ้านน้องห้อยปัง
หน่อยหวานอยู่เบาเครือหน่อยนะ
อืม อืม
ไปทิ้งเหียยังเอานะหน่อย
พอแล้วนะถ้าเบิ่งน้อง ได้ต้นมะม่วงพะเยาให้เอามาปลูกอยู่นี่ก็ได้ นี่ปลูกแค่น้องมีหา หาได้แล้ววะคือเหลือแต่สี่บาทนี่ ตายยอดหนึ่งแล้วพะเยาเอ้ย เนาะตะกี้มีหาเบี้ยมันตายยอดหนึ่งได้ตัดตัวตาย นี่เหลือสะ
มันตาย
เหลือสี่มัน
ก็ ก็ม่วง
สี่ แม่นเงาเดียว มีสี่ต้นเลย ปะ
ม่วงนะเดี๋ยวนี้นะยามนี้ก็ยังเป็นได้
อืม ม่วงสามฤดูนะบ่
บอกไอ้ซันเด้
เป็นแล้วบ่
เขาบอกนาเฮือนนะเด้นาเฮือนตัวบริอยู่
เออ
มันเป็นหมักเนาะ
อืม
ทำไมอันนี้
นี่ ใบเขียวขึ้น ต้นบักมี่เฮานี่ ใบมันหล่น
หน่อยนะ
ยังอยู่ตูบบ่
การให้มาขุนว่ากระยานะ
เอ้า ถือบ่นี่
คือว่าทำไมควร
หน่วยใหญ่บ่ไปตักกินดอกบ่แซ่บดอก
เก็บเก็บ
มีแต่ตำ น้ำอยู่นี่เด้อ
จำ
น้ำอยู่นี่เด้อ
อืม
ไปเมื่อเที่ยงไป
ฮะ คือลังเอ้ยไป ไปฮะคือลังเอ้ยเด้อ
แม่ชิเราไปเบิ่งพ่อใหญ่หอยก่อน คอยเด้อ กอดดีๆกอดดีๆกอดข้อเอื้อยนะ
คอยเลยดีเท่าไหร่ก็คอยเลยดี นี่ก็ที่หลังกอเดอร์กอเดอร์แล้ว
กอดแน่นๆ น้องน้อยนะบ่มาน้ำน้องน้อยนะ บ่แหละ กับโทรศัพท์เพิ่น กับพ่อดาว ปลาก็โหโคกพี่น้องเอ้ยเครื่องตัดก็เข้าไปบ่ได้ตัดก็มันบ่เข้าซะนะ ก็เลยใส่เกี่ยวใส่หยังทาง เฮ็ดไปแล้วแต่เมื่อยก็พักพอยังดีดมา เก็บมาเบิดเลย เอา ทั่วกับมือ อื่นเพื่อสิเก็บเอาอีก มันยังหมากน้อยบ่ทันได้ตึงอยู่ หมากน้อยมันหลายอยู่หลาย กำลังทางให้ เก็บกินก่อน คือสิกรอบ โอ้ยลืมไป เจ็บปากแห้งยำก็บ่ได้ ไก่กับไข่สนั่นอยู่เพื่องแถวอัดไว้เนาะ อัด อัดไว้พันหนึ่งพันบาท ได้ห้าสิบก้อน เอาไปให้งัวกินยำ และ ยำบ่มี ยำมันอืดอีหลี มันก็เขากลนได้แต่แถวนี้แหละบ่อนอื่นก็บ่ได้ ต้นกล้วยเฮากระปรุงใบใหม่ฮะ อือ แม่นบ่แล้วละจูดเนาะ ยามื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นก็ได้เกี่ยวเบิดแหละ เกี่ยวเบิดเลย สุกบ่สุกเกี่ยวนำเบิดเลยบัด อือ ดอกกระเจียวได้นี่หญ้าขึ้นหลายแท้ผู้ เอาน่ะมา กระจกขยันน่ะเด้ ถอกออก ป่าก็จักสิยังบ่ยังแล้วนี่น้ำผัดเต็มอยู่
มันเต็มอยู่แล้ววะ
เขาก้อยแน่แล้ว
มาเอาแน่แล้ววะนี่
เอาแน่เลยได้
โอ้
เอาสองเถื่อ
ต้องเอาเลย
พอได้กิน บ่ได้บ่ได้อันนั้นแล้ว
วิเชียวเขาเราอะไรทางมัน
มากโตน้อย อืม
ทางเกี่ยงไปเดียวลูก
อืม แต่ขาออกข้างหนึง
มันก็คือมัน
โอ้เครือมันบ่ได้ห่วงนะพี่น้อย
อืม
ก็เลยถือกเอาออกโลด สิปลูกใหม่เด้
อืม
สิไถปลูกใหม่ มันจะสิปลูกใหม่เบิด
เดี๋ยวไปพังเที่ยวหัวก็ไปพังครับ
ไปแล้ว เนาะพัง คนนั่นก้นนกเจ้าบืดอ่ะ
อืม
มันยังเป็นหัว
คือคือใช่ว่าคนก็พูดเลยไปออกใส่กับพังกับ
มันบ่เฮ็ดหัวดีๆเด้ มันพังแต่หัวนี่ห้วยนี่มันสาธารณะหั้นนะ แบบไผหากบหาเขียด แล้วก็ออกให้หญ้าน่ะโอ้ยปีเดียวเนาะพี่น้อย
หายออกจาก
อื้อหญ้าหลายอีหลีเด้อบ่ได้ค่อยมาจูงงัวกินหยังนี่ คันน้องพุ่นแหละพี่น้องคันนี้แหละพี่น้อง พี่น้อย นี่คันนี้แหละนี่คันน้องนี่เรียบไปนี่
ทางจำก็ไม่ได้ผ้าไหม
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้
เอาเธอจะเฮ็ดได้
อืม
หญ้าหลาย อันเขาเฮาน่ะมันอันนั้นแหละก็เลยว่าเกี่ยวมันเบิดซะ ลุยน้ำเกี่ยว ตามเคย อืมพ่อใหญ่บ่มัดให้เขาน่ะผู้
ฮะ
มัดแล้วแล้วให้ใหญ่ๆน่ะ แจป่าน่ะ
อืม
ให้ใหญ่กว่าหมู่น่ะเจ้าเมาสามร้อย
เออ
บ่พ่อใหญ่
อืม
แจหวยไหนยังบ่ทันมัดบ่
ยังตัว ตัวโต๊ะเขาให้แล้ว ตามที่หน่อยไอเดีย
โอ้สามร้อยยังว่าถูกได้พ่อใหญ่เอ้ย
เออถึง
เพื่อสิเบิดได้น่ะเด้อ
มือ ถึงแล้ว
มันยังบ่แล้วเด้
สองมือสองมือบ่
อืม
คนเขาคิดเลย มันไปทางไปมัดมัดยังไงยังไง
อืม
บอกอยู่นี่เขาอยู่ข้างเดียวบ่ได้เขาเสือมัด
อืมเขาให้มัดใหญ่ๆโลดบ่
นี่บ่ โอ้โห
ฮักฮักอีกแหละ
บ่มันชนต่ออยู่
เออ ทางไปเวลาจะกวาดจุด
อืมบัดเกี่ยวเขาออกทางลงเลยบัด
อืม มันก็แปลนแน่เลย
อืม นั่น
มีขั้นนี้แล้วนี่ขั้นนี้ตอนทางเที่ยวนี่
ทางเที่ยวอยู่บ่
อืม ก่อน มันหกดิ ปุ๊บมาอยู่บ้าง
แต่เที่ยวบวกบวกเครื่องมา เครื่องมันมีแล้วกัน
โว้ยเอาเลยทางเราจะได้แทนนะ มันกับอะไรจังปลูกใหม่ ยังเคี้ยวอยู่นี่มันติดพี่อะไรนี่นะ
นะใช้เที่ยว
แต่มันขึ้นใหม่
เที่ยวกำเขาสองกำ
อืมบ่เบิดเด้เดี๋ยวข่อยเอาเมื่อ เอาเนี่ยมาหมัด หน้าก็เลื่อนอยู่ บ่ได้ดอกข้าวเจ้าก็ได้ กับเขาใช้ที่เห็นนี่แหละ เราจะได้เคี่ยวเขาแห้งๆเปียกคือเก่า อืมทางไปนั่นในแถวต้นม่วงเขา เอารถคันนี้ก็ได้ กองเครื่องนะสรุปแล้วล่ะเขาบ่ได้เอาบ่เป็นหยัง
บ่นะไปเจ้า
เขาจะมาให้ไว้ให้งัวฝนตกค่ำที่สิไปอัด
อืม เดี๋ยวให้ดาวแก้วนะ
แต่ว่าอันไง
คนทำเลย
เนื้อให้หนึ่งว่าเขาจงไว้ให้เจ้านะ ไปเกี่ยว
เกี่ยว
ให้เขาปลูกน้ำ ชิดๆออกจากให้จากให้นี่ในหน้าพี่ย้อย นี่ทั้งหลังเจ้านี่ ชิดเอาให้คักๆเนี่ยขอเสียวหุ่นมาใส่ เออต้นม่วงอะ ตัวนี้มะม่วงซ้ำมาดูได้นี่
อ๋อ
เขียวรถเครือมันน่ะบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้แพงมันดอก บ่ได้แต่เอาไปปลูกใหม่ มึงดูหูมันขึ้นฮอดอันนี้คอกงัว เพราะมันเก่ง ทางออกไปเลย เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่ เอาแล้วเป่งน้ำโซลาร์เซลล์มาให้นี่แหละ ปลูกผักปลูกหญ้าให้นี่แหละ ปลูกกับพ้นยังตกอยู่ครับพ้นตกใส่ก็บ่อย่างงามไม่ได้ผักก็จะเกิดเพี้ย พ้นบ่ตกใส่แล้วแค่นี้ ไปย่อยก็เลยเงินนั้นบุเคยนะร้อยหนึ่ง
อืม อื
แล้วก็ น้องณัชชาได้หกสิบบ่
อืม
น้องหลีดได้จักร้อยกว่า น้องสามร้อยละน้องหลีดกัน
สามร้อย
เหลือเงินนำแขกเขาได้จ้ะ
สองพันฝ่าย
อืม ของแนวได้เงินขายข้าวกะ
สามพัน
สามพันเจ็ดสิบบาท แล้วพี่น้องไว้พบกันใหม่เด้อขอบคุณที่ติดตามรับชม